ถึงควย กินหำไหม หำมีไหมหรอเอาหำเป่า มีอยู่ นี่คือท่านอนาถที่เป็นในจักรวาล Oh my god Oh my god Oh my god ก็กด กูโง่ไปเนี่ย ทำไมครับครั้งนี้เราไม่โง่แน่นอนครับไม่โดนทิ่มเลยนะ ไม่แก้มันประมาทนะประมาทปุ๊บ กลัวยังโง่ตบ เสียงดังกว่าเดิมอีกครั้งนี้โอ้โหมันจิ้มตูดกูเนี่ย โอ้โหติดเครื่องทำไม ช่วยดึงออกเลยนะ หลุดไปหนึ่ง อีกอันหนึ่งไม่หลุดเลย
พี่อย่ามาหาผมได้ไหม
ไม่ เต็มเบ็ดด้วย รำคาญฟัด โอ้โหเทพเจ้าโอ้เทพเจ้า ผ่านเลย เลิก
พี่อย่ารัวมากครับ
เลิกไหม เลิกเปล่า แล้วไม่จะกระโดดเลย เราชอบใช้กระโดดนะ
ไปแล้ว โชคดีเพื่อน
มึง
หนึ่งเลือดหมด
มีอะไรกับกูไหมฮะ
เลือดไม่เพิ่มให้ผมเลยเร็วๆเลือดเพิ่มเร็วๆเลย
เทพเจ้าโทอะไรนะ ข้าขอคำกูก้องเทพเจ้า อย่างนี้ป่ะ มาดูดิ ดูเรื่อง ข้าขอคำกูก้องชับฟาร์มนี่อะไร แล้วเราก็กลายร่างแบบนี้คือชับแฟมแปลงร่างไปอย่างนี้
ไม่มีอยู่สองตัวคุณผู้ชม
เฮ้ยกระโดดขึ้นเรากลายชับแฟมเทพกระโดด พี่แล้วเนี่ย เทพอย่าดูเทพข้าคือเทพเหมือนกันกระโดดข้าโชว์ความเทพเอง นี่ข้าไม่รู้อะไรนั้นข้าไม่ นี่เทพ
ร้อนแบบนั้นไม่ได้นะ
ข้าทนได้ ข้าทนได้ดังนั้นแค่โดนทีดูอัดตูดเท่านี้ แค่โดนอัดตูดเท่านี้ข้าไม่เป็นไรหรอก เทพ
ดอกซากุระอย่าเพิ่งร่วงนะ
ใช่ไหมครับไอ้เหี้ย อ้าวมีระเบิดไม่โดนหรอก ควาย ดาวของตัวเองทำไม ชอบฟาร์ม
จะเอ๋ จะเอ๋ ไปไหน พี่เบื่อผมเหรอ
โอ้โหโดนทุย นี่เอ้ยข้าคือเทพแท้จริงดูข้าดิ นี่ข้าโดนอัดไข่ใครไปเลย หลุดให้หมดเลยหลุดให้หมด ดูดิมันมีระเบิดไหม เออนั่นแหละเออไปเลยไปดิไปดิไปโดนได้ไงวะ โดนดิโดนโดนเออนั่นแหละเออนั่นแหละไปดิ ไปดิไปดิเออแค่นั้นอีกนิดนึงอีกนิดนึงเออกระเด็นเลยกู
ขึ้นมาหา ชิบหายมันพ่นได้เนี่ยมันพ่นได้ถ้ามันไม่พ่นมันจะไม่เป็นไรมากเลยครับ ถ้าพี่ไม่พ่นพี่จะดีมากเลยพี่พ่นนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันมาแล้วเนี่ยโอ้
เรายังรอดได้อีกนะ
ชิบหาย
ฟึบ มันเจอแล้วเหรียญ ฟึบ อะไรครับลูกคุณลุงอยากให้เขาเย็บหัวเลย
ไม่มีของกินแล้วมันแบบ
ไปฝึกหัวใจถูกไม่ดีดี เฮ้ย ลองฝึกหัวใจดี
ชิ้น2 บาท
ไอ้ค่อยนะค่อยไปจับตูดกูได้ไง โอ้โหท้ายากนะ
ตอนลงมาต่อไป
ไม่ทำได้ไงวะเนี่ย
โอ้ my god
ฝึกวิชากันมาเลย
ไงผมก็ต้องเปลี่ยน
ขอต่อยแล้วช่วยด้วยแฮร์รี่
เนี่ยเราแค่
ขาคุณ
อุปกรณ์หมด แล้วก็เสกบอส
ขาคุณ
แล้วก็ กิวก็เด็ดนี่ก็
ไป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 ทางนี้ไปทางนู้นเออนั่นแหละทางนู้น ไปทางนู้นดิฟัด
เตาเผาเตาผิงกลาง
ดันดันเข้าไปเอองั้นแหละดันเข้าไปดันแม่งดันไปดันมาไม่รู้หาตัวเอง ได้ยากได้ยาก ไปดิไปมาทางนี้ไปทางนู้นเออนั่นแหละ เออ นั่นแหละอย่าเข้ามาทางนี้ ไม่
เชส
พอ
สามารถ อะไรวะ ละลายเหล็กได้แต่ไม่สามารถละลายอัลลอยได้
เฮ้ยนี่คือการโยนดอกในตำนาน
โอ้ combo นี่เอง wombo combo ผู้ชมบอส บวกแล้ว
นี่
ไปแน่เลยผู้ชมชอบไม่อยู่
นี่เลย ควายหนูจริง โอ้ท่ายากในตำนานนี่เอง
เสียเวลาเสียทุกอย่างเสียชีวิตเสียหมด
ขอนวดขาก่อนแป๊บหนึ่งดู มันไม่ได้วะเออ นั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละ ไม่ได้วะ พอเลย ไม่ทำอะไรไม่เป็นเองแล้วเนี่ย
ไม่สู้แสงแดดบอส
นี่ไง
ไปคุณผู้ชม
เฮ้ยไม่เป็นไรได้ไงวะ
จริงๆถ้าไม่มี2ตัวได้แล้วเมื่อกี้
อีโดนไปหนึ่ง
โอ้โหต้องรอคืนเหรอเนี่ย
มันไม่อยู่ทำไมไม่ได้เหรอวะ เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว อะไรกู เฮ้ย ชีวิตยากมาก
ต้องบอสก็ได้ของ monster จะเก็บ gem ไปเฉย
นี่คือเกมท้ายผมก็เล่นนะครับ
เดี๋ยวผมควรสร้างบ้าน
เอาสัก100กันนะ
กังวล
นี่เลยแล้ว
เรื่องการหา gem
เราก็เลือกคุณพ่อคุณพ่อใจกล้า I am the battling เฮ้ยชนะโชว์เลยนี่ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบสำหรับคลิปนี้นะครับ Happy Wheel กับ Wheel เป็นยังไง เสียงอะไรวะ แน่เมน กินเมนไม่จะน้อง <laughs>